สวัสดีค่ะ วันนี้คือบ่ายวันจันทร์แล้ว ก็คือเราเรียนจบทุกคาบของวันนี้แล้ว เริ่มจากคาบแรกตอนเช้าก็คือคาบพละเนาะเราความจริงคือเราไม่ได้เริ่มเรียนจนแบบครึ่งชั่วโมงหลัง เพราะว่าเรากับครูครูเขาเปิดแบบคลิปเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งดูไปเรื่อยๆ ไม่ได้เรียนอะไรจริงจังก็ พอครึ่งหลังก็เริ่มเรียนประวัติวอลเลย์บอลค่ะ เพราะว่ายังเรียน online อยู่ก็เลยแบบ ไม่สามารถที่จะแบบไปโยนบอลอะไรได้เนาะเดี๋ยวบ้านพัง แล้วก็ต่อมาคาบสองค่ะ เป็นคาบเลขเสริมเลขยาก อันนี้ก็คือเรียนเรื่องหาค่าลิมิตของฟังก์ชันซ้อนเหรอเขาเรียกว่าอะไรอะเดี๋ยวก่อนนึกคำไม่ออก ที่มันเป็น f o g x อะค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เรียนอังกฤษ 2 อันนี้คืออังกฤษ teacher ฝรั่ง เราเรียนเรื่องประวัติของ Charles Dickens แล้วก็หนังสือที่สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับสังคมแบบหนังสือที่ impact ต่อสังคมก็คือ อันนี้เราพูดถึงเรื่องOliver Twist กับ The Jungle ค่ะ ก็คือเล่าแบบสังคมมันมีอะไรที่แบบผิดพลาดพังอะไรอย่างเงี้ยแบบคนอ่านก็จะรู้สึกว่าเออเราต้องแบบเปลี่ยนสังคมอะไรอย่างงี้เนาะก็นั่นแหละค่ะ ก็ค่อนข้าง เรียกว่าอะไรดีอะมืดพอสมควร <laughs> แล้วก็เราก็เรียนเรื่องว่าแบบคือในเรื่อง Oliver Twist อะค่ะ เขาจะเล่าถึงว่าแบบเด็กถูกเอาไปอยู่ที่ workhouse เนาะแล้วก็ต้องทำงานในนั้นแล้วก็เลยเรียนว่าแบบ workhouse คืออะไรก็คือเล่าว่าแบบเป็นเหมือนกับว่าเป็นสถานรับเลี้ยงคนที่แบบไม่มีโอกาสในสังคมให้มาอยู่รวมกัน แล้วก็ทำงานเยอะๆ แต่ว่าได้ค่าตอบแทนน้อยๆ ไม่ค่อยมีอาหารกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นเราก็เรียนคาบเคมีก็คืออันนี้เราเรียนเรื่องการเรียกชื่อสารประกอบไฮโดรคาร์บอน แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้พักเที่ยงเนาะแล้วก็ระหว่างที่เราพักเที่ยงเราก็เลยอ่านหนังสืออ่านนอกเวลาอันนี้แป๊บนึงนะ อันนี้เป็นของวิชาอังกฤษของเทอมนี้แป๊บนึงเอาเขียวๆออกก่อน ชื่อเรื่อง The Lost World นะคะของ Arthur Conan Doyle ซึ่งก็เป็นนักเขียนคนที่เราชอบที่สุดเลยก็เลยแบบดีใจมากแล้วก็มีกำลังใจอ่านทั้งที่แบบเรื่องคือแบบมันยาวแล้วก็โหดมากเนาะแล้วก็อันนี้เราก็ใช้ทิปที่แบบปกติเราใช้บ่อยๆ ก็คือใช้สีบ่งบอกความสำคัญก็อย่างเช่นสีเขียวอย่างเงี้ยจะไว้ใช้ขีดคำที่เราไม่รู้แล้วก็ phrase ที่เรารู้สึกว่าน่าสนใจอะไรอย่างงี้ ส่วนสีเหลืองก็คือไว้ขีดพล็อตประเด็นสำคัญของเรื่อง แล้วก็สีฟ้าอันนี้ก็คือ quote นะคะแบบคำสำคัญอย่างเช่นว่าแบบตอนที่แบบอยู่ในข้อสอบอย่างเงี้ยเขาอาจจะถามก็เราก็จะเอาไอ้พวกสีฟ้านี้ไปตอบนะคะ ก็ตามนั้นแหละ แล้วก็เราอ่านมาแบบใกล้จะจบมากๆแล้วนี่แป๊บนึงนะ อันนี้คือเราอ่านถึงนี่แหละเหลือแค่บางๆแค่นี้เอง อันนี้คือทั้งหมดที่อ่านผ่านมาแล้ว แล้วก็เราก็ทำสรุปด้วย แล้วก็กะว่าเดี๋ยวจะแจกใน Studygram ของเรา ใครยังไม่รู้จักก็ไปตามได้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เป็นคาบเลขอีกอันหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นเลขง่ายเนาะเราวันนี้ได้ quiz 4ข้อก็คือเราทำได้หมดเลย 4 ข้อถูก แต่ว่ามีข้อหนึ่งอ่ะคือเราสุ่มเลขเอาเพราะว่าแบบเราคิดไม่ออกก็ แต่ว่ามันได้คำตอบถูกพอดีก็ถือว่าโชคดีไป แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องไปหาทางทำให้มันถูกแบบจริงๆด้วยวิธีทำเนาะแล้วก็มีคาบอังกฤษหลักค่ะ อันนี้ครูไม่สบายก็เลยแบบขอให้ครูหายเร็วๆนะคะ แล้วก็จะได้กลับมาสอนใหม่ เราก็เลยได้คาบว่างไป แล้วก็เลยเอาไปทำโจทย์เลขที่ค้างอยู่จากคาบเลขก่อนหน้า แล้วก็ทำโจทย์ฟิสิกส์ไป2ข้อค่ะ เรื่องความดันของประหลอดอะไรนี่แหละจำไม่ได้แล้วว่าทำอะไรไป เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็เป็นคาบ bio ค่ะชีวะ อันนี้เราเรียนเรื่องอะไรอะ substage หรอไม่เรียกว่าอะไร ขั้นย่อยๆใน prophase 1ของไมโอซิส1การแบ่งเซลล์อะค่ะ ก็สนุกดีแล้วก็เรียนเรื่องแบ่งเซลล์ใกล้จบแล้ว แล้วก็อันสุดท้ายแล้วก็คือพบชมรมเราอยู่ชมรมห้องสมุดค่ะ ก็คือวันนี้เขาสั่งให้เราแบบคิดว่าเทอมนี้อยากจะทำอะไรเกี่ยวกับหนังสือห้องสมุดอะไรอย่างนี้เนาะก็เดี๋ยวเขาบอกว่าให้เราไปร่างโครงการโครงงานอะไรเงี้ยร่างแผนการแล้วเดี๋ยวก็ส่งให้เขาสวัสดีค่ะเที่ยงวันอังคารวันนี้ก็คือเรียนไปแบบค่อนข้างโหดเลยแหละ เพราะว่าตอนเช้าใช่ปะก็แบบมีเลขเคมีแล้วก็ฟิสิกส์เนาะเลขคาบแรกเราว่าเราทำได้โอเคมากเลยอะแบบก็คือนั่งทำโจทย์ไปเรื่อยๆเราทำได้แบบถูก so far คือถูกทุกข้อแล้วก็เหลือข้อนึงยังไม่ได้เฉลยก็เลยเดี๋ยวรอลุ้นนะคะ แล้วก็คาบเคมีอันนี้ก็คือมันเหนื่อยอะเรียกว่าอะไรดี คือ <laughs> เราอะก็แบบเบลอๆแล้วเนาะอยู่ดีครูก็เรียกชื่อคือตกใจมากเลย แล้วก็เลยตอบแต่ว่าก็โชคดีว่าตอบถูกก็เลยรอดตัวไปนะคะ แล้วก็คาบฟิสิกส์ก็คือเราก็นั่งทำโจทย์เรื่องความดันของเหลวต่อค่ะ ก็ทำได้10กว่าข้อแล้ว แล้วก็กำลังจะไปพักเที่ยงเนาะแล้วก็หลังเที่ยงที่เห็น HR ก็คือ Homeroom แต่ว่าวันนี้ครูเขาขอแลกก็เลยน่าจะเรียนเศรษฐศาสตร์แทนค่ะ ที่เหลือก็ตารางตามเดิมแล้วเราเดี๋ยวมาอัปเดตใหม่ตอนเย็นนะคะสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้คาบ7แล้วเนาะ ยังเหลืออีกคาบหนึ่งก็จะหมดวันแล้ว คือแบบเหนื่อยมากเลยครับ จะบอกว่าคาบ5กับคาบ6ความจริงเราไม่ค่อยได้ตั้งใจเรียนแล้วก็มานั่งอ่านเรื่อง The Lost World ตอนนี้คือ chapter 16 แล้ว คือ chapter สุดท้าย คือมันเหลือแค่แบบไม่กี่หน้า แล้วก็เลยแบบทำใจปล่อยมันวางไว้ไม่ได้ ก็เลยอยากจะอ่านให้จบจริงๆ แล้วก็ ก็น่าจะเป็นอีกเรื่องนึงที่ปิดจ็อบได้เนาะ ก็น่าจะเป็นเรื่องดีแหละ แล้วก็กำลังเครียดอยู่เพราะว่า <laughs> คาบสุดท้ายคือคาบเลขเสริมแบบไม่ไหวแล้วจริงๆ คือ drowsy มาก
ค่ะก็อันนี้เราขอ พากย์ทับเนาะเพราะว่าวันพุธเราเผอิญอัดไว้แต่แบบ time lapse ก็เลยจะไม่มีเสียงพากย์ประจำวันก็คือ อันนี้พูดเร็วๆเลยนะคะว่าคาบแรกแล้วก็เรียนเลขง่ายเสร็จแล้วแล้วก็เรียน คุณภาพชีวิตก็คือ anatomy อันนั้นแหละที่ตอนต้นคลิปเนาะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็เรียนชีวะไป2คาบฟิสิกส์เลขยากประวัติศาสตร์เศรษฐกิจแล้วก็ภาษาไทยค่ะแล้วก็จะบอกว่าระหว่างที่เรียนประวัติศาสตร์ใช่ไหมคือเราอ่ะก็ ความจริงก็ไม่ได้ฟังครูเพราะว่าเราอ่านเกินที่ครูสอนไปแล้วก็คือแบบฟังบ้างอะไรอย่างงี้แต่ว่าก็ไม่ได้แบบมอนิเตอร์อยู่ที่หน้าจอของ meeting ใช่ไหมเสร็จแล้วอยู่ดีแบบตอนจะจบคาบครูเขาก็ถามแบบนี่เธอตอบหน่อยสิว่าประโยชน์ของพระคลังมหาสมบัติอะไรสักอย่างคืออะไรแต่ว่าก็คือแบบโชคดีว่าเราอ่านผ่านไปแล้วไงเราก็ยังพอจะจำได้อะไรอย่างงี้ก็เลยตอบได้ค่ะก็โชคดีไปรู้สึกว่าแบบอาทิตย์นี้โดนถามบ่อยมากเลย แล้วก็ตอนบ่ายเรามีเวลาเหลือเยอะเราก็เลยนั่งทำการบ้านเลขที่แบบเพิ่งเรียนบทลิมิตจบเนาะกำลังจะขึ้น differentiation แล้วก็เลยแบบว่าเอาโจทย์ลิมิตท้ายบทมานั่งทำค่ะก็ทำไปได้ 25 ข้อจาก 50 ข้อแล้วก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะทำต่อวันหลังแต่ว่าอันนี้ก็คือแบบทำเพื่อฝึกไม่ให้ลืมก่อนแล้วก็ เดี๋ยวก็จะไปดูบทต่อไปแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็นั่งเขียนบันทึกการอ่านนอกเวลาวิชาภาษาไทยค่ะก็คืออันนี้ก็คืออ่านนอกเวลาเรื่องเกิดเป็นหมอที่เราเพิ่งอ่านไปแล้วก็บทความต่างๆอีกนะคะแล้วก็เรากะว่าหลังจากนั้นเราจะไปทวน Anatomy ที่จะสอบวันรุ่งขึ้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราทำไม่ทันค่ะก็เลยถือว่าจัดสรรเวลาได้แย่นิดหน่อยว่าแบบอะไรที่จะสอบไม่ได้เอามาอ่านก่อนนะคะ
Morning วัน พฤหัสค่ะทุกคนก็นะเมื่อวานเหนื่อยมากเลยก็ แล้วก็ทำไม่ทันด้วยก็คือขาดทวน กายวิภาคอีกนิดนึงก็เลยวันนี้ตื่นเช้ากว่าเดิมครึ่งชั่วโมงมาทวนอันนี้ค่ะเทอมต่างๆของมัน แล้วก็อันนี้คือที่เมื่อคืนเราทำแต่ว่าไม่ได้อัดไว้เนาะก็คือเรานั่งเขียนชื่ออวัยวะกระดูกต่างๆซ้ำไปซ้ำมาจนได้ครบค่ะ ทุกคนเสร็จแล้วข้อสอบคือมันใช้เวลาน้อยกว่าที่เราคิดแล้วเราก็ไม่รู้ว่าแบบนี้มันถูกกฎหมายไหมเอาข้อสอบมาเผยแพร่แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกมันยังไม่โฟกัสเลยก็นั่นแหละเอาเป็นว่าส่งแล้วนะคะ โอเคเราจะไม่ดูคะแนนแล้วกันแล้วก็จะบอกว่าอันเนี้ยมัน Open Book ได้แหละเพราะความจริงมันอยู่ที่บ้านแต่ว่าเราก็พยายามไม่ Open Book เนาะเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะทดสอบตัวเองจริงๆแล้วก็ Open Book ไปตอนเนี้ย แบบ อนาคตอะมันก็ Open Book ไม่ได้นึกออกไหมเพราะงั้นเราก็อยากฝึกตั้งแต่ตอนนี้เลยแล้วก็อันนี้เป็นหนึ่งคำในข้อสอบที่เราว่าไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ว่ามันเป็นแบบหนึ่งในช้อยเพราะงั้นเดี๋ยวเราก็จะมาหาความหมายของอันนี้ดูค่ะ
ทุกคนเสียใจมากเลยคือแบบข้อเนี้ยเรารู้คำตอบที่ถูกใช่แต่คือเรา
ไม่ได้ตอบเพราะว่าเราอ่านคำถามผิดแล้วเราก็แบบเบลอๆตอนตรวจคำตอบเนาะก็คืออันนี้มันถามว่าอวัยวะใดอยู่ใน alimentary canal ใช่ไหมซึ่ง alimentary canal ก็คือช่องที่อาหารผ่านตั้งแต่ที่เรากลืนลงไปอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าเราไปตอบ gallbladder ซึ่งก็คือเป็นเหมือน accessory organ หรือว่าถุงน้ำดีก็คืออาหารมันไม่ได้ผ่านแต่ว่ามันมีส่วนในการแบบกระบวนการย่อยอาหารอะไรอย่างงี้เนาะก็คือตอนแรกเราอ่าน alimentary canal เรานึกถึงว่าแบบเป็นพวกช่องท้องอะไรอย่างงี้แล้วก็คิดว่าคำตอบที่ถูกก็คือ esophagus ที่แบบหลอดอาหารอาหารผ่านอย่างเงี้ยเราคิดว่ามันไม่ได้อยู่ในช่องท้องมันอยู่ข้างบนแบบแถวอกคออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่ได้ตอบไปแต่ว่าความจริงแล้วมันถามว่าแบบอะไรอาหารผ่านก็เลยต้องตอบอันนี้เศร้าเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เกือบจะ 10 โมงเช้าแล้วของวันศุกร์วันสุดท้ายของอาทิตย์แล้วเนาะ แต่งตัวแล้วนะ แต่ว่ายังอยู่บนเตียงเพราะว่าบรรยากาศมันชิลๆแล้วก็กำลังเรียนวิชากฎหมายอยู่ค่ะ คือ อันเนี้ยตัววิชามันดีนะ เรารู้ว่ามันสำคัญมากที่จะ เป็นคนที่ดีของสังคมอะไรอย่างนี้ แต่คือใช่แล้วก็ มันหนาวมากเราก็เลย ฝังตัวเองไว้ในผ้าห่มอยู่ แล้วก็ แต่ว่าคือแบบมันไม่ไหวแล้วอะเรียนมา 50 นาทีแล้ว แล้วคือ ครูสอนดีมากนะ แต่ว่า เหมือนกับเขาอะลงคลิปยาวเกินวิสัยหน่วยกิตอะ <laughs> คือเราเรียนเขาแค่ สัปดาห์ละคาบ แต่ว่าลงคลิปมาให้นี่คือแบบ2 ชั่วโมงกว่า ก็ ต้องสู้ต่อไปนะคะ ก็นั่นแหละ แล้วก็นั่งจดมาเรื่อยๆแล้วรู้สึกเหนื่อยมาก